สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าลูกเต่ามากับใครนะคะ เดินมาบ้านแม่ใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะโอ้เจอบุญหลายดีใจมากนะคะ ลูกเต่านะคะ ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วลูกเต่า ลูกเต่ามาเร็วเร็วเร็วลูกเต่ามากับใครเนาะนี่สงสัยหลุดมาแล้วนี่
นี่ต้อง ไม่มีเชือกจูงนะครับ ผมต้อง
ไม่มีเชือกจูงนะคะ
มาทำเอาเลยครับ เดี๋ยวนี้ต้องเอานี่ปอกคอจากบุหิมะ
นี่ค่ะ ปอคอเจ้าบัวหิมะนะคะ สงสัยเจ้าของนะคะ การเกษตรนะคะ สงสัยหาแล้วนะคะ
ไอ้เต่าไม่ดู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 
ไม่เจอแล้วนี่ ไปแล้วลูกเต๋า ลูกเต๋าหลุดมาแล้วเพราะการไม่เห็นเลย ไล่ไก่พ่อหอยแล้วว้าย
เต่าเต่ามาทำกระซีบาทโอ้
ไล่แล้ว ลูกเต๋ามาดูแล้วเร็ว เดี๋ยวพอการหาได้นั่น
มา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 ทำ
มาเร็วเร็วเร็วพอ
เร็ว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 
เดี๋ยวพอการหาเร็วเร็วดูนะคะโอ้สงสัยอยากมาเล่นน้ำนะคะ อยากมาเล่นน้ำสระของน้องทองเพชรนะคะ หลุดมาเลยไม่บอกพ่อการเลย
เรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวพ่อการตามหาแล้วนี่ ดูนะคะโอ้ ลูกเต๋าอยากเล่นน้ำนะคะ ลูกเต๋านะคะ เดินมาคนเดียวเลยดึงมา
ได้ข่าวว่า
ตัวเดียวเลยนี่
ได้เห็นมีมากับพี่เสือนะครับผม
โอ้
มากับพี่เสือมาเห็น เดินมากับบัวบานนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ
โอ้น้องต้าบอกว่าเดินมากับควานเสือนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็บแล้วก็บัวบานนะคะ
นาโน
นาโนนะคะ ดูนะคะ โอ้ยเสียงหอบแล้ว ไปไม่ทัน ควานเสือแล้ว ไม่ทันพ่อเสือแล้ว
อันนี้ไปไม่ทันนะครับเพราะว่าเห็นว่ามาเล่นน้ำเนี่ย อ่างครับ
อ๋อเดินมากับควานพ่อเสือนะคะ แล้วก็สงสัยหิวน้ำนะคะ แล้วก็เลยมาลงอ่างของน้องทองเพชรนะคะ เพราะว่าร้อนมากนะคะ แล้วก็น้องบัวบานใช่ไหม บัวบานก็กลับแล้วนะคะ กับพ่อเสือนะคะ กับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ แต่ลูกเต่านะคะ ไปไม่ทันนะคะ ลูกเต่าก็อยู่ ไปอุ้ยอุ้ยลูกเต่า จังไหนคือเล่นจังสี่ลูกอุ้ยวี่จังไหนแห้งเท่นี่ หนูอย่าดื้อนะคะ เดี๋ยวพ่อการมา พ่อการตามหาหนูแล้วนี่ ไปแล้วนะคะ สงสัยอยากอาบน้ำมากเลยลูกเต่า
รัดคอไหมไม่รัด
ได้ปอกคอของน้องปอกคอของ
รัดไม่นี่ไม่รัดหรอกมันนี่
บัวหิมะนะคะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอ้ปอกคอสวยมากเลยนะคะ
ขึ้นมาเร็ว
สั่งขึ้นก็ขึ้นนะคะ สั่งลงบอกลงก็ลงนะคะ
มาเร็ว อ้าว ตอบอีกมา
บอกขึ้นก็ขึ้นนะคะ เอาทำอะไรลูกเต๋า ลูกเต๋าจ้องแล้วนะคะ ลูกเต๋านะคะ
ลงมา
อู
เออ้
ไปแล้วเล่นกับเจ้าบัวหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาทำไมอีกลูกเต๋า ทำอะไรครับ เอาน้องต้าไปเลยปล่อยเลยน้องต้า ปล่อยเลย ตอนนี้ เชือก
ลองไปครับเราจะลงเล่นก่อน
ไปแล้ว น้องต้าปล่อยเลยปล่อยเลย จะไปไหนอีกเนาะลูกเต๋าจะไปไหนเนาะจะไปตามเจ้าบัวหิมะนะคะบัวหิมะก็ไปบ้าน ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเล่นนะคะ
น่ากาแฟเหรอ
กาแฟก็อยู่บ้านรจนานะคะนี่กาแฟมาแล้ว
กาแฟกาแฟ
กาแฟมาแล้วนะคะ กาแฟมาแล้วนะคะ
เร็วเร็วเร็ว เอามานะ
เดินมาแล้ว
นี่ไง
นี่นะคะ
นี่ไงไอ้ลุกมาแล้ว
นี่ นมหวานมาแล้วเล่นกับนมหวานเลย รอพ่อการมาก่อนเล่น เล่นกับน้องม้าก่อนนะ ไปแล้วนะคะดีใจมากนะคะลูกเต่านะคะเห็นบุญหลายนะคะขับรถมานะคะแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นบุญหลายนะคะโอ้ยอ้อนอ้อน บุญหลายแล้วนะคะสงสัยหิวมากนะคะ หิวแล้วน้องหมาสามตัวนะคะหิวมากเลย นี่ค่ะ
มาไกลแบบนี้
สงสัยหิวนะคะหิวใหญ่เลยนะคะ โอ้ยกินอะไรกันเนาะเด็กๆนี่กินอะไรกันเด็กๆคะ กินอะไรเนาะอุ้ย จังไหนสิ
หมดแล้ว
กินหลายแท้เนาะนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วบัวหิมะออกมาแล้วโอ้ยบัวหิมะ
น้องผู้หญิงมาครับ
ไปให้ให้น้องตาไปทำความสะอาดก่อนไป
น้องน่ารักมาก
น้องตาไปทำความสะอาดเลย เอา อ้าวมีอีกแล้วนะคะลูกเต่าไม่ออกจาก ไม่ออกเลยไม่หอกไม่ออกจากเลยอยากกินอย่างเดียวเลยนี่มองหน้าแล้วนะคะ มองหน้าบุญหลายทำไมฮะลูกเต๋า หนูอ้อนแล้วหนูผมอ้อนอยากกินแล้ว
ฮะ
หิวแล้วนะคะตอนนี้นะคะหิวใหญ่เลยนะคะอุ้ย อย่ากัดน้องอย่ากัดน้องลูก ให้น้องกินน้ำอย่ากัดน้อง บ่แม่นการเกษตรหาละบ่นี่
หืม
บ่แม่นการเกษตรหาละบ่ลูกเต๋านี่แม่
เอาเบิดแล้วนะ
หมดแล้ว กินแป๊บนึงก็หมดแล้ว กินเร็วแห้งเลยบัดนี้ โอ้กินอย่างอร่อยเลยนะคะบัวหิมะนะคะไม่กินนะคะบัวหิมะก็รอรอกินกล้วยนะคะกินกล้วยกับแม่ใหญ่นะคะ สงสัยแม่ใหญ่นะคะไป รับหญ้านะคะอยู่ที่ซุ้มเขียวนะคะ บัวหิมะก็วิ่งไปตามแม่ใหญ่นะคะขึ้นรถไปกับแม่ใหญ่นะคะ แล้วก็น้องหมาสามตัวนะคะนมข้นนมหวานกาแฟนะคะก็ไปด้วยนะคะ เอาหอบแล้ว สงสัยไปหาอยากไปหาต้านะคะ ต้าไปไหนเนาะมาทำความสะอาดหน่อย โอ้ไม่ห่างจากการเกษตรบุญหลายเลย อยากกินอีกแล้วนี่ แซ่บบ่
ครับ
เบิ่งบ่แม่นซื้อขนมให้คนได้นี่
ดูหมา
ซื้อให้น้องหมากินหมดแล้วนี่โอ้ย ใจดีจริงๆเลย เบิ่งลูกเต๋านั่งเบิ่งโอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ลูกเต๋า บักหลาคือกินเป็นตาแซ่บแท้น้อนี่ลูกเต๋านี่ เป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้น้อ
มาละ น้ำมองใครอยู่คนเดียว
กินเลย
หมดแล้วตาหมดแล้ว
อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย ดูนะคะ
หมดแล้ว
แม่ทับทิมก็ยืนโยกโอ้ยเต้นแล้วนะคะแม่ทับทิมนะคะเต้นโยกไปโยกมานะคะ น้องต้าตอนนั้นจะทำความสะอาด นี่ค่ะหญ้านะคะเอามาจากซุ้มเขียวนะคะ
ใช่ไหมน้องเต่าครับฮัลโหลฮัลโหล
นี่ค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งให้น้องช้างนะคะให้น้องช้างได้กินนะคะเพราะว่าหญ้าของน้องช้างนะคะครอบครัวของทองเพชรนะคะไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าหญ้าใกล้จะหมดแล้วนะคะแม่ใหญ่ก็ นี่ค่ะอ้อยนะคะที่แม่แม่ เอฟ ซี ซื้อกล้วยผลไม้ของแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่ก็
ตาทำไมสกปรกจังเลย
นี่ค่ะไปซื้อนะคะโอ้ โอ้
เอา
ไปซื้อนะคะซื้ออ้อยนะคะมาให้น้องช้างนะคะแล้วก็ซื้อหญ้านะคะให้น้องช้างครอบครัวทองเพชรนะคะได้กินทุกเชือกเลยนะคะขอบพระคุณแม่ๆนะคะที่อุดหนุนโอ้ ที่ ที่อุดหนุนนะคะที่ซื้อกล้วยกับครอบครัวทองเพชรนะคะ นี่ค่ะแม่ยายก็นำคะแนนนะคะ คะแนนส่วนนี้นะคะไปซื้ออ้อยซื้อกล้วยให้น้องช้างซื้ออ้อยนะคะแล้วก็ซื้อหญ้าซื้อสับปะรดนะคะพรุ่งนี้สับปะรดของน้องช้างนะคะวันพุธนะคะก็จะมาแล้วนะคะขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนผลไม้ของครอบครัวทองเพชรนะคะขอให้คุณแม่คุณพี่นะคะ คิด ร่ำรวยเงินทองนะคะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมานะคะคิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะคะ นี่ค่ะดูค่ะพี่สีดองเงินก็ ยืนกินหญ้านะคะยืนกินหญ้าแล้วก็แม่ทับทิมนะคะยืนโยกไปโยกมานะคะส่วนน้องทองเพชรนะคะแม่แม่จ๋า ยืนโอ้ยเดินไปเดินมานะคะ ดูนะคะ โอ้ยลูกเต๋า ลูกเต๋าทำอะไรลูกเต๋า
นู่นก็ดูดูดูนู่นก็นู่นนั่น
โอ้ย บัวหิมะก็อยากไปด้วยนะคะบัวหิมะนะคะขึ้นรถแล้วน้องต้ายังไม่ออกรถเลยอยากขึ้นรถไปแล้วอยากไปตัดหญ้านะคะ อยากไปตัดหญ้ากับ
แล้วมัน
อยากไปตัดหญ้าแล้วนะคะอยากไปตัดหญ้ากับน้องโอ้ แล้วกัดกันทำไม ฮะ
นอนลงนอนนี่แหละ
หนูกัดกันทำไม หอบแล้วนี่กัดกันแล้วก็หอบแล้ว เฮ้ย <laughs> ไปตามเมื่อยเถอะนอนี่
นอนลงเออนอน
นอนนอนนอนอย่ากัดกันแม่เห็นแต่น้องกำลังน้อยอยู่นี่อย่ากัดกันเด้อ ดูนะคะกินเร็วนะคะโอ้ยทำอะไร อุ้ยปากเป็นอย่างนั้น
อืม
คือโดนกัด
ไหน
ฮะ
ตามถือเขากัดมัน
บ่โอ้ตาถือเขากัด ไปแล้วจะลุกไปไหนอีกหาลูกเต๋า ลูกเต๋าจะลุกไปไหนคะ
เอ๊ะ มือเปื่อน <coughs> ไปอาบน้ำไป ลงบ่อน้ำไป
ไปอาบน้ำไปลงบ่อน้ำไปแล้วไป
ไปเปะไปลงสระน้ำไป ไปเต๋า
ไปบ่ไปลงบ่อน้ำบ่
ไปบ่เล่นน้ำบ่ เล่นน้ำบ่น้ำ เล่นน้ำบ่
ไปเล่นน้ำบ่นี่จะได้จ่องคักแท่นี่เฮ้ย
เต่าไป
ไปเล่นน้ำแล้วนะคะลูกเต่าไปเล่นน้ำแล
เต่าไหมไปเล่นน้ำไหม้
ว
ไปพี่
ร้อนแล้วโอ้ย บุญหลายกี่สู่ได้บ่นี่บุญหลาย กี่สู่ลูกเต่าได้บ่นี่ลูกเต่าดึงที่หนึ่งไปแล้วนี่โอ้ย
เต่าไปแล้ว ไปพี่
ลูกเต่าดึงบุญหลายไปแล้วจานนี้ ไปแล้วนะคะเดินไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว เก่งจังเลยลูกเต๋าเก่งจังเลย บัวหิมะอยากอาบน้ำนะบอนี่ลูก ลูกเต๋าบอกว่า ไม่อยากอาบแล้วผมอาบแล้วครับ
เออหนักจะเต่า
อุ้ยสิจมได้บอบุญหลายมาทีนี้เจ้าสิจมได้บอ
ยกขึ้นไป เอาไป ไปเลย อ่ะไปเลย
นี่ค่ะ
ไป
ลงเล่นน้ำแล้วนะคะลูกเต่านะคะ เล่นแล้วเล่นแล้ว อ้าว อุ้ยวี่ใส่กันพร้อมมาที่นี่ ไปแล้วนะคะเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
มาเดินเลย
มาแล้วเดินมาแล้วกินน้ำเร็วๆกินน้ำเร็วๆลูกเต่า อาบน้ำไม่มี หุยสิขึ้นไปทางไหนอีกนั่น ขึ้นมาแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วสิกลับแล้วบัดนี้
ตามพี่แล้ว ตามมาพี่มาพี่ก่อนจะผมกลับไปมาพี่มาพี่ก่อนลงมาพี่ มาพี่ก่อน
มาพี่มาพี่มาพี่
มาพี่ก่อน เต๋า
อ้าวไม่เชื่อฟังแล้วบัวหลายบอกไม่ฟังแล้วผมจะเล่นน้ำก่อน
มานี่ นี่เรา
ไม่ใช่การเกษตรสั่งนะ
ตามมา
ผมไม่ฟังแล้ว ถ้าพอการสั่งผมจะเชื่อฟัง
ตามมากินน้ำไป
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะแล้วก็ช่องบุญหลายมาแววนะคะสวัสดีค่ะ
มาพี่เร็ว โอ้มาเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็ว มันวิป่าเนี่ย